แกะมานี่เสียของเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เอ็ไม่ใช่อั๋นโอกิแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ใช่
ตั้งแต่ดังนี่รู้สึกว่าไม่กล้านะ
จริงไม่ได้มันมี
อันนี้กูขอมึงไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
มันมีคุณค่าทางใจ
อันนี้กูขอไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ใครเข้าแก๊งกูอ่ะ
สองแสนแปด
เหนื่อยทุกคน
ฮะ
แต่รวยทุกคนจำไว้เลย
แพงไหมอ่ะ
เท่าไหร่
ไม่ได้ขายเอาไว้ใช้
มึงจะปั้นทำไมมึงไม่ไลฟ์สดแล้วมึงเก็บก่อน
สามล้าน แล้วมึงจะเขินน้ำเฮียอะไร
ไม่ได้
เออมึงจะปั้นทำเพี้ยมึงไม่ต้องปั้นแล้ว
เอาสามล้านห้าแล้วกัน
สามล้านห้าตัวไหนก็ได้เหรอ
อ่าตัวไหนก็ได้
โอ้ยสัตว์แม่งใจเว้ย
นี่ดาราทุกเล่มเลยนี่ดาราเล่มใหญ่
แพ้ปะเนี่ย
โอ้โหสุดยอดแท้แน่นอน โอ้ยนี่นี่ดาราเล่มใหญ่พี่
ไม่ได้ ไม่ได้ถามสุดยอดไหมถามว่ากันไหม
ไม่ใช่เก๊คืนสิบล้านเลยองค์เนี้ย
เฮ้ย
จริง
นี่ดีกว่าปูทิมป่ะ
นะสี่แสนห้าแล้วกัน
พี่ไม่เอาเงินมันนะมีเงินตัว
ไหนเงินอยู่ไหน
เงินมีเงินตัวมีเงิน
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วขายไปแล้ว
ตัว
เท่าไหร่นะ
สี่แสนห้า
สามแสนห้า
ไม่ได้ผมเปิดพี่เนี่ยผมซื้อมาสี่แสนกว่าบาทแล้วองค์เนี้ยจริงพระมันขายได้สี่แสนกว่าอยู่แล้ว
จริงปะวะ นี่เท่าไหร่ สามสี่
สามสีอันนี้มันโค้ดเลขสามพี่
เท่าไหร่
แปดแสนเจ็ด
เจ็ดแสนห้า
ไม่ได้พี่
ในใจอาจจะแสนแปดเนี่ย เลยไปนิดนึงเดียวเอง
นี่เท่าไหร่
เอาสามแสนห้า
สามแสน
สามแสนห้าผมเปิดพี่เนี่ยบาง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 ๆเลยไม่ได้บวกเลยอันนี้มันสวย
ไอ้นี่เท่าไหร่นะ
เนี่ย
นี่เท่าเท่ากันใช่ไหม
ดูดิพี่สองมาตรฐานกับผมแล้วอ่ะ
เอาเท่ากัน
แพง ไงนี่เท่าไหร่
ตัวไหนพี่ตัวไปดิ
นี่ครับผม
อ้าวไอ้เฮียซื้อไม่ได้เหรอพับมึงอ่ะ อ้าวไอ้เฮีย
ตอนนี้เล่นกันแพงแล้ว
เท่าไหร่
เอาแสนห้าแพงจริงๆไม่ได้โกหก
ปากคามณฑล
ผมเปิดรอบสองแพงกว่าไง
นี่อะไร นี่อะไร
เอาเน็ตๆเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ดูพี่ดูดูมาเลยครับผมแต่ขอให้
เอาสี่แสนถ้วน ซื้อสามแสนแปด
อะไรวะ
ให้มีสาม
กรรมการ
ผมโทษ
ให้มันได้เผื่อ
อ่ะพี่
กรรมการกรรมการ
แฝงตัว
ใจได้ถึง
กรรมการกรรมการ
นี่อะไร
ทีม
ดูสามประตูให้ครบก็พอแล้วครับ
ไหน
เขาป่าน
เพราะปานตัวนี้ซื้อเจ็ดแสน
มึงโดนต้มอะไรแต่
ถามพี่รุธเดี๋ยวซื้อเจ็ดแสนจริง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกพระเฮียก็เจ็ดแสนซื้อว่าเจ็ดแสน
ไม่ใช่
เนี่ย
องค์นี้เอาแบบได้เสียเลยนะเอาหกแสนเก้า
มึงจะบ้าเหรอ
ราคานี้เลย
จัมโบ้สองอะนะ
ผมขายใบลานไปเท่าไหร่เมื่อกี้เนี้ยจบไปเท่าไหร่พี่ใบลานเมื่อกี้เนี้ย
สี่แสนกว่าบาท
เออแพง
มันต้มตุ๋นเขาอะมันก็จะขายได้ดิ
ไม่ต้มตุ๋นหรอกเมื่อวานขายอะไรพี่บอกเลยเมื่อวานขายห้าแสนกว่าใบลานตอนนี้ปูโต๊ะขึ้นแล้ว
ห้าแสนกว่า
นี่อะไร
เอาพี่เอาเหรอผมมีมุมนะอันเนี้ยพี่เอาเหรอ
อืม
เท่าไหร่
เอาล้านสามแล้วกัน เนี่ยพระขายง่ายๆเลย
นี่ถ้ามองมุมข้างนอกเหมือนวงไฮโลเลยเนี่ย
เออเราไปโรยเที่ยวดิแต่
เนี่ยวงเนี่ยไฮโลเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จัมโบ้หนึ่งมันองค์ละเท่าไหร่วะเนี่ย
ล้านกว่า
อย่าบ้า
จริงพี่รถซื้อทีแรกเท่าไหร่บอกไปที
ไม่รู้
นี่อะไร
จะโยงทำไมเนี่ยจะขายก็ขายอย่าโยงสิ
ไม่ได้โยน อันนี้แปดแสน
อ้าวไอสัตว์เมื่อกี้หกแสนนี่แปดแสนอีกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้โหดพี่องค์นี้โหด
อะไรของมึงวะ
มันโหดตรงไหนวะพี่
องค์นี้โหด โหดโหดตรงนี้แหละโหดตรงที่ผมขายโหดนี่แหละ
นี่อะไร
อันนั้นผงทูบเอา
โอ้ยเฮียนี่มันจำได้หมดเลยเว้ย
จำได้ซื้อมาสองแสนแปดสองแสนเก้าเอาสามแสนนะ สองแสนกว่าบาทไม่หลุดราคาแน่นอนซื้อสองแสนกว่า
มึงจะถ่ายทำไมวะกูถามจริง
ไม่ใช่โน้ตเอาไว้ไงโน้ตเอาไว้
ไอ้เฮียเดี๋ยวก็ไปถ่ายรวมกันก็หมดแล้ว
ก็รู้เดี๋ยวผมตีผิดราคาไงเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งตีขึ้นไปเดี๋ยวพี่ก็บ่นอีกบอกตีไม่เหมือนกันพี่คัดมาเลยจัมโบ้พี่คัดเอามาทีเดียวเลย
นี่อะไร ไม่ไม่ไม่ที่เท่าไหร่คืออะไร ลง
อันนี้เอาสามแสนห้าแล้วกันพี่ซื้อผมไปสามแสนเก้ารอบที่แล้วอ่ะ
มึงต้มไอสัตว์กูขายขาดทุนทุกองค์เลยไอ้เฮีย
พี่ไปขายขาดทุนทำไมแล้ว
ขาดไอ้เฮียแล้วจะขายยังไงมึงก็ไปเคาะดิสัตว์บทนี้เท่าไหร่อันนี้เงินล้านเท่าไหร่
เงินล้านเงินล้าน
เงินล้านเอา เงินล้านเงินล้าน
เดี๋ยวขอขั้นหน่อยพี่ฝากโฆษณากล้องด้วยจากจีน
แบ็คไลท์เหรอ
แบ็คไลท์
แบ็คไลท์
โอ้อันนี้ไอสัตว์อันนี้อัน
โอ้โห โอ้โห
โอ้ซ่อม
นี้ซ่อม
โอ้โห
เลย
จบเลยแบ็คไลท์มาเย็นแม่งจบเลย
ได้เหรอ
อันนี้แม่งซ่อมเลยสัตว์
จบเลยจบเลยแบ็คไลท์มา
อันนี้ส่องดีนะงอย
เอาเอาสามแสนเก้าไม่มีซ่อมแน่นอนพระ
อันนี้ดี
นี่อะไร
พระอั๋นโอกิใสๆ
นี่อะไร
องค์นี้อันนี้กวนอูเอาสามแสนสาม กวนอูกวนอู
อะไรสามกระสามกูกูเฮียอะไรวะ
เขาเรียกกวนอูหน้าแดง
โอ้นี่สับเป๊ะเลยอ่ะนี่เสบสับสายตรงเลยอ่ะเนี่ย
อันนี้อะไร
ได้
เป๊ะเลยอ่ะ
นี่สามแสนห้า
ไอ้เหี้ยแม่งท่องมาทุกวันมั้งไม่รู้
ไม่ได้ทอง
แม่งท่องมาทุกวันมั้งไม่รู้
พระแก้วอะไร
พระแก้วคู่นี้เอา
เหรียญเหรียญไม่ต้อง
เดี๋ยวนะคู่นี้เอาล้านเจ็ด
พี่เหรียญเหรียญไม่ต้องส่งพี่
แบ็คไลท์แบ็คไลท์พี่สองแบ็คไลท์อ่าแบ็คไลท์พี่แบ็คไลท์
แบ็คไลท์ไม่ต้องพี่เหรียญเหรียญไม่ต้องพี่เหรียญ เหรียญเหรียญเบาพี่นนท์เหรียญ เหรียญไม่ต้องก็ได้พี่
อันเดียวเท่าไหร่อันเดียวอันเดียว
ไม่ได้ต้องไปเป็นคู่
เอาไอ้เฮีย
ต้องไปเป็นคู่
เอ้าเขาจะซื้อองค์เดียวเท่าไหร่นี่เท่าไหร่
แยกไม่ได้ต้องไปเป็นคู่
คู่นี้เท่าไหร่
แล้วเวลาประมูลประมูลคู่เหรอ
อันนี้ อันนี้มาไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่คู่นี้เท่าไหร่
เอาล้านเจ็ด
อันเดียวล้านเจ็ดได้ไหม
ได้
เออไอ้เฮียแล้วมันเราเราเป็นคู่
ไม่ เลือกไม่เหมือนกันเมื่อวานพี่เทพจะเอาองค์นี้ วันนี้พี่โทนจะเอาองค์นี้ผมบอกว่าแยกไม่ได้ต้องเอาเป็นคู่
อ่ะเท่าไหร่คู่นี้
เอาล้านเจ็ด
มา
อืม
เฮียมันช็อตเท่าไหร่ไอ้สัตว์นี้เพชรปลอมเพชรปลอมเนี่ย
เพชรแท้
ของผม
อ๋อ
โอ้โห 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 สะกิดข้างเลยนะโอ้โห
ตัดตัดตัดลงตัดลง TikTok
เท่าไหร่
โอ้โห
ไอ้ช็อตนี้ได้ช็อตนี้ได้
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้เป็นล้านเลย
โอ้โห
เอา
เท่าไหร่
เอาล้านหนึ่งแสนพอ
เจ็ดแสนห้า
ไม่ได้ซื้อมาซื้อมาก็
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ไม่รู้เบอร์เหมือนกัน
เอาไอ้เหี้ยไม่รู้เบอร์ขายได้ไง
ดูตลับก่อนตลับหนาปึกเลยอันนี้
เออว่าสบู่เลือด
อันนี้ว่าสบู่เลือด
เท่าไหร่
เอาเน็ตเน็ตเลยนะสองล้านเจ็ด
ล้านห้าเอา
สร้างสร้างยี่สิบองค์
ล้านห้าเอา
ไม่ได้ผมยังจ่ายตังค์เขาไม่ครบเลยองค์นี้
ล้านห้า ไอ้เหี้ย รอบก่อนรู้จะมาขายกูสองล้าน
ก็ผมขายพี่รุ้ไปสามล้าน
ไอ้เหี้ยรู้จะมาสองล้านล้มมวย
ผมขายพี่รุ้ไปสามล้านพี่รุ้ประมูลไปสองล้านพี่เอกอีจีซื้อสองล้านห้าผมซื้อพี่เอกจีสองล้านเจ็ดนี่
จริงว่ะ
นี่ไงอยู่กันครบเลยอยู่กันครบเลยเนี่ย
จริงจริง
มึงทำงานเป็นทีม
มาเป็นทีม
อันเงินเท่าไหร่
เนี่ยอุตส่าห์ไปต้อนยังเห็นพี่ก็ดูดิเอาล้านสามล้านสาม
เก้าสิบเจ็ดองค์ใช่
ใช่ใช่
เก้าเจ็ดใช่
ใช่ เก้าเจ็ดใช่
เจ็ดเก้าเจ็ด
อ้าวไอ้เหี้ยโค้ดหายไปไหนเนี่ย
มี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 
มีจานเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหลัง
อ่าอยู่หลัง
แตะเจ็ดแปด
เท่าไหร่นะ
ล้านสาม
ล้างผิว
ไม่ล้างผิวสวยเดิมเลยบอกที่ของผม
ลาหูอะไร
ลาหูอันนี้ในหนังสือเล่มใหญ่นครถมเลยพี่เอาสี่ล้านห้า
อืม
หืม
สี่ล้านห้าเลยองค์นี้สองเล่มเลยองค์เทพเลย
สองเล่มสองเล่ม
อันนี้องค์เทพ
มั่วอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่มั่ว อยู่ในหนังสือเล่มแรกนครถมเลยองค์เนี้ยเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูดีฝ่า
เดี๋ยวเลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงให้ เดี๋ยวเลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงให้
มันไม่มีจานเลยนะ
มีเขาต้องจานข้างในพี่ทุกองค์
รู้ได้ไง
อืม
รู้สิพี่เชื่อผมสิ
มึงแกะให้กูดูดิ
ถ้ามีจาน
ถ้ามีจานอ่ะกูซื้อ
อ่ะพี่แกะเลยทั้งนั้น
มึงแกะเลยอ่ะ
มันจะเสียของนะพี่
ไม่รู้นะมีจานกูซื้อ
ไอจานน่ะมันมีแน่นอนแต่ว่า
แล้วมึงรู้ได้ไงมีจานที่ตะกรุดมันยังผ่าเลยสัตว์
เขาเขาจานทุกองค์
ไม่มีไม่มีจานกูไม่ซื้อนะ
ไม่ใช่แกะมันจะเสียของไง
ไม่
เหรอมึงยังลังเลอ่ะมึงยังไม่กล้าเลยอ่ะ
ทำไม ไม่ ทีไม่ทีตะกรุดทำไมมึงแกะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลังเลอันเนี้ยคือพระเนี่ยมันอยู่ในดารามอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในกรอบนี้ถ้าเราไปแกะปุ๊บเนี้ยมันจะเปลี่ยน
แล้วแล้วมันมีจานไหม
ตะกรุดดอกนั้นก็
มี
แล้วแล้วถ้ามี
อยู่ดารานะ
มึงจะผ่าสะบั้นเลยมึงจะผ่า
จานเนี่ย ถ้ามีจานเนี่ยถ้ามีจานเนี่ยมึงแกะเลยถ้ามีจานกูซื้อถ้าไม่มีจานกูไม่ซื้อ
ไม่ใช่คือพี่เข้าใจไหมว่าถ้าแกะออกมาปุ๊บเนี่ย
กูเข้าใจ
มันก็จะเสียของไงเข้าใจไหม
แล้วแล้วตะกรุดเสียของไหม
อืม แล้วแต่ตะกรุดดอกดาราด้วยหรือว่าคงมังกรพร้อม
ตะกรุดตัวเองไงจะแกะ
ผ่าผ่าอย่างเดียวเลย
ไม่
โอ้โห
ไม่เหมือนกันอันเนี้ยมัน
มันไม่เหมือนตรงไหน
นี่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
ไอ้เหี้ยที่แกะง่ายกว่าอีก
ไม่ได้คือในหนังสือเนี่ยมันมันอยู่ในเลี่ยมไว้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยพี่จะเข้าใจไหมถ้าเราไปแกะปุ๊บเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนจากในหนังสือมันจะเฮ้ยไม่ใช่องค์ในหนังสือละ
ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีจานก็ซื้อไงสี่ล้านห้าไม่
เออ
ไม่เป็นไร
ต่อเลยสี่ล้านห้ากูซื้อแต่ต้องแกะให้กูดู
มันเสียของพี่จะไปแกะทำไมเล่า
ไม่เห็นไรเป็นไรแล้วมันแกะจบแหวกแกะจบ
แกะมานี่เสียของเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไอ้ไม่ใช่อั๋นโอกิแล้วอะ
อืม
ไม่ใช่มัน
ตั้งแต่ดังนี่รู้สึกว่าไม่กล้านะ
ใจไม่ถึงแล้วเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยโหตอนยังไม่ดังนี่เหี้ยอะไรก็แกะ
เดี๋ยวผ่าเดี๋ยวแกะหมดอะ
ไอ้แก้วน้ำไปไหนไม่ให้ตะกรุดเราแกะไปหลอมไง
อืมก็
อย่างนี้แกะหลอมไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยนี่ก็แกะไปบดได้เหมือนกัน
แกะเราก็หลอม
เสียของ
ไอ้โถ่ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนี่อะไร
แกะแล้วมันเสียของ ไหน
อันทองแดงอยู่ไหนเนี่ยหยิบมาดิ
อันทองแดงซ่อนไว้อยู่
เท่าไหร่
เอาสี่ล้านห้า
หยิบมาดูดิ
อืมนี่
อยู่ในกล่อง
นี่เท่านี้อะไร
กล่องเล็ก
เอาสามแสนเอายาวพิงโก
แดกตลับไปอีกไอ้สัตว์
ไหน
ตลับอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีไม่มีตลาด
อืม
บ้าเขาไม่ตลับโอ้โหโคตรอลังการเลย
โน่นของอันนะ
คนละอันพี่คนละอัน
อ๋อคนละเหรอ
ขายพี่เคนขายพี่โทนไอ้ขายพี่ต้อมไปสี่ล้านกว่าเหมือนกันอันนั้นตลับเพชร
ผมไปเจอปิดตาบูเอี่ยมองค์ดาราหนังสือองค์ ไม่ลงกุ
หนึ่งนะเพียบเลยเอาถ่ายก่อนดูมันเพียบเลย ครบเครื่อง
ไอสัตว์
ผมไม่เอาแล้วพี่
ห้ามเอาไปลงนะ
ลงไหน
ห้ามห้ามถ่ายแล้วไปลงนะ
ไม่ลง
ถ้าลงกูคิดภาพละครั้งละหมื่นนะ อ่ะมึงอ่านไปเลยไอสัตว์เอารูปกูไปลงเนี่ยไออั๋นโอกิต้องจะโอนเงินเข้าบัญชีกูหมื่นหนึ่งกูถือว่ากูเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่าตัวกู
ค่าลิขสิทธิ์
อ่ะเอามาขายไหมพี่
อืมไม่เอาไม่เอาเหี้ยแพง
อะไรแพง
นี่อะไร
เอาหกล้านดาราหลายเล่มเลยนั้นนะ
โอ้ยสตรีแบบนี้นั่นนี่เอาหกล้าน
จริง ผมตีพี่อะ
เสียงอ่อนเสียงหวานเลยพี่
ตีพี่ไม่เคยแพงเลย
เฮ้ยนี่สวยนะนี่สวย
เฮ้ยสินอลังการ
เท่าไหร่
หกล้าน
ล้านหกแล้วกัน
เฮ้ย
ทำไม
ได้
ไม่เอาพี่ออกอากาศนะพี่
อันเนี้ยผมถึงบอกไงว่าเมื่อก่อนพี่ขายถูกแต่ตอนนี้พี่ซื้อไม่ได้แล้วมันแพง
ทำไมมึงตีมันได้เท่าไหร่ซื้อไม่ได้
หกล้านห้าเมื่อก่อนพี่ขายเนื้อนาคสามล้านเอง
ไอ้เหี้ยอันนี้ของกูด้วยเนี่ยหกสิบเอ็ดปีเนี่ยไอ้สัตว์
นี่ราหูดาราเล่มนี้นี่เล่มใหญ่เลยเปิดเลย
สองล้าน
โอ้ยตาย
อ้าวทำไม
สามล้านไป
ไม่ได้
กูขายหน้ามึงไปหน้าหน้าทองอ่ะ
ถึงบอกไงว่าพี่จะซื้อได้เหรอตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วราคามันไปไกลเยอะแล้วองค์พี่เคนผมขายไปเจ็ดล้านน่ะ
หลังเต่าอะไร
แสนกว่าบาท
อืม
ตอนนี้จันเฮงราคาทะลุโลกเลย
จริงปะวะ
จริงเนื้อนาคสวยๆสิบล้านซื้อ
อ้าวอันนี้ทางของผมพี่
จริงปะวะ
จริง
เท่าไหร่ครับ
สองล้านแปด
มันคนละอัน
ปลดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ส่องก่อนดู
ไม่ต้องส่องก่อนก็องค์นั้นพี่เอาไปแล้วอันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง
ปลดนี้เท่าไหร่
องค์นั้นอยู่กับผมแล้ว
ใช่
ปลดนี้เท่าไหร่
ปลดหนี้เอา
ให้ดูหน่อยพี่รุธ
เอาสองแสนเจ็ด
อ่ะ สองล้านแปด
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
สองแสนเจ็ด
ปลดหนี้อะนะ
ใช่
อุ้ยราคาปูตัวขึ้นพี่
ขึ้นเพราะเพราะว่าเป็นพระอั๋นเนี่ยอยู่กับมันขึ้นหมดทุกองค์พี่อันนี้ก็ขึ้น
โอ้ปูโตขึ้น ไม่ใช่ราคา มาตรฐานอยู่แล้วปูโตเนี่ย
องค์นี้ก็แพงพี่อันนี้กำลังมา
พระสวยมันราคาทะลุโลกอยู่แล้ว
ตรงนี้ไม่สวยฮะ
ไม่สวยยังซื้อเป็นล้านเลยดูแล้ว
เท่าไหร่
เหรียญหินยังเป็นล้านเลย
แล้วกูสามดอกเหรอ
เอาเก้าหมื่น นะ
สามดอกเหรอเป็นล้านอะ
สามดอกใช่
สิวลีกูยังเก้าหมื่นเลยอะ
นี่พ่อกลวย
สมัยก่อนแม่งแปดร้อย
เออหักเต็ม
พี่ไม่ตามราคาไม่
ไอ้เหี้ยเราไม่ทันราคาอย่างเงี้ยเนี่ยเท่าไหร่นี่เท่าไหร่กูเห็นไอ้เอกห้อยแล้วกูจะเอาไปห้อยบ้าง
ถ้าถ้าถ้า นี่ซื้อพี่อ้วนมา
เท่าไหร่
แสนกว่าบาทขายไปแสนหนึ่งแสนสอง
เก็บเก็บไว้ใช้ นับถือองค์พ่อ
อืม ตีไปเลย
จริง ไม่ได้หวงแต่ว่าองค์พ่อเก็บไว้
ตีไปเลย อืม
ห้อย
อ่าบอกว่า
ไม่ดิ
เอาไปห้อยดิห้อยดิห้อยดิ
องค์พ่อศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยมันมีกะลาข้างในด้วยพี่
โอ้
เอาดิเส้นนึงอะ
ไม่มีเส้นนี้
กะลาหลังนาคเลย
นี่ทีเด็ด
ปูเอียมมาปูเอียมมาปูเอียมมา
หน้าเนี้ย
ไม่มี
เอามาโชว์ดิ
ไม่โชว์ไม่โชว์ขายไม่ได้
เอามาดูดิเท่าไหร่
ผมตีไว้ร้อยหนึ่งอะแต่ว่าผมต้องให้ผู้ใหญ่ดูก่อนเพราะว่าเขาให้ไปให้ดูก่อน
โอ้ดูง่ายเว้ย
นี่องค์ตำนานพี่ดูว่าสวยไหมล่ะ
สวยมาก
คู่นี้ประมาณเท่าไหร่
จริง
ขอให้มึงโชคดี
ร้อยยี่
องค์นี้บูมาปะทะแหลกหมดแลกไปหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้
ต้องอย่างนั้น
ตอนนี้แพงพ่อแก้วแพงพ่อแก้วตอนนี้พระหลักๆแพงสมเด็จ สมเด็จก็ขายไปแล้วสมเด็จพิมพ์ใหญ่นี่พี่เอกซื้อไปเรียบร้อยแล้ว นี่ตะกรุดเงินทองเฮ้ยนี่ทีเด็ดโถเทพเทพเลย
ลืม ต่อตะกรุดใหม่
ไม่มีตะกรุดเดิมเอาเก้าแสน
เท่าไหร่
อะไรอะไร
ตะกรุดเงินทอง
แล้วทั่วไปมันองค์เท่าไหร่วะ
ก็สองแสนกว่าบาท
แล้วทำไมมันเก้าแสนอะ
นี่มันเทพไงพี่ตะกรุดเงินทองไงมันมีน้อยอะ
เทพไหนเทพแพงอ่ะ
จริงปูโต๊ะเนี่ยพอมันพอเป็นพิเศษปุ๊บราคามันกระโดดเลยพี่
สร้างร้อยองค์พี่เงินทอง
อืม
จริงเหรอ
ใช่
ผมซื้อไอ้บอสอะศึกศึกยังห้าแสนกว่าเลยใช่ไหมตรงนั้นอะเออ
ห้าแสนกว่า ขาย
ลื่นๆเลยนะห้าแสนกว่า
จริง
ขายได้หกแสนห้านะ
จริง ผมขายหกแสนห้าลื่นๆเลย
นี่เท่าไหร่
เอาเก้าแสนอันนี้ไม่ลื่นเลยอันนี้เด้งเลย
จริงเหรอวะ
จริงปูโต๊ะพี่ดูนะอันนี้บินบินนะยังซื้อตั้งล้านหนึ่งเนี่ย
มาสามดอกไอ้เหี้ย
นี่บินนะพี่ดูนะนี่บินขากระเทาะแขนยังซื้อล้านหนึ่งเลยพี่คิดดูดิ
กูซื้อผ้าอะไรวะเนี่ยไหนไม่มีสมเด็จเหรอสมเด็จไม่มีเลย
มีแต่วัดเกตเอาป่ะนี่วัดเกตเห็นไหมนี่
รุ่นสองไอ้เหี้ย
วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมสวยแชมป์สามล้านห้า
ล้านสอง
สามล้านห้า
ร้านถามละห้างเก็บไว้ให้ไอ้เหี้ยนี่มึงซื้อร้านเดียวเนี่ย
โอ้โหพี่ซื้อพี่ล้านเจ็ดโอ้โหล้านเดียวเลยล้านเจ็ด
จริงป่ะ
จริงแหว่งแหว่งซื้อพี่ล้านเจ็ดเลย
แล้วมันแท้ป่ะวะ
ไม่รู้ว่าเก๊ก็คืนพี่นะ
ไอ้เหี้ย เอาป่านอะไร
เจ็ดแสน
ห้าแสนนะ
ไม่ได้ซื้อเจ็ดแสนจริงๆองค์นี้ล้านกว่าบาทล้านสอง
แล้วนี่นะ อันนี้แม่งซ่อมเหี้ย
ค่อยๆคุยกัน คุยกันดี คุยกันดีๆค่อยๆคุยกัน
ซื้อล้านหนึ่งแล้วล้านสอง
อืมค่อยๆคุยกัน
แท้แท้ปะเนี่ย
แท้สิ
เท่าไหร่
สี่แสนห้า
เฮ้ยทำไมตัวนั้นสองล้านห้า
ตัวนี้สองล้านห้า ดาราหมดเลยวันนี้ก็ดาราหนังสือเล่มใหญ่เนี่ย
นี่องค์เท่าไหร่เนี่ย
สามแสนเนี่ย
องค์ละแสนห้าพอแล้ว
ไม่ได้พระเดียวว่าเล่มเป็นแสนแล้ว
นี่สององค์นี่สามแสนแล้วนะ
มันสวยๆอันนี้มีดาราหมดเลยหนังสือหมดพวกเนี้ย
ออกบอลเล่เลยนะพี่เนี่ย
หุ่นแม่งเป๊ะมากคนคนสแกนแม่งโคตรเก่งเลยบอกให้
สแกนอะไรถอดจากองค์จริงเลยไม่ได้สแกน
เอาไม่สแกนเหรอ
เอาองค์เฮียไปกดเลยกด
ถอดเลยเหรอ
ถอดแล้วกรีดพิมพ์ออกมาจากยางอ่ะโอ้โหนั่งกันหวาดเสียวมากเลย
มีดกรีดโดนไปกรึดก็ให้เรียบร้อย
ไม่ ไอคน
คนกรีดอะไม่เหงื่อแตกเพราะคนกรีดไม่รู้เรื่องพระไม่รู้ราคา
อย่า
เออแต่พี่ออสเนี่ยนั่งเหงื่อตกเลยอะ
อันนี้กูขอแล้วกัน
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเอาให้
เอาอันนี้กูจะเอาอันนี้
เดี๋ยว วันนี้วันนี้องค์ผมเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยว
ไม่เอากูจะเอาองค์เนี้ย
เดี๋ยวที่อันมันมีองค์ผมมีอยู่องค์เดียว
ไม่ได้กูจะเอาอันเนี้ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ของผม
มันมีเหี้ยอะไรองค์มึง
เดี๋ยวผมเอา มีค่าทางความรู้สึกมันคือองค์องค์ครูที่เราทำไว้
เอ อเอาไปสี่ล้านไปตรงนี้ไป
ไม่ใช่
คุณค่าทางใจ
อันนี้กูขอไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยอีกแยะ ไม่ไม่
เออฐานนั้นมาดูดิไอ้พี่เคหยิบฐานนั้นมาดูดิ โอ้ยสัตว์อันนี้ทีเด็ดเอาไปซ่อน
ไม่ใช่นะพระเพิ่งซื้อมา ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยมารอตังค์อยู่ล้านแปดจะให้ดูว่านี่ดารานี่
ป๊อกกันเท่าไหร่
นี่ยันน่องผมดารานี่
ยังผ่านมือพี่โทนมาแล้ว
ดาราหมด นี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เลย
เท่าไหร่
สามแสนกว่าบาท
โอ้โหนี่มีถาดหนึ่ง
โอ้โหไหนอย่าไปยุ่งเลย
โอ้ ย
ไหนหยิบไปดูดิ
อันนี้พระเลี่ยมเพชรไว้พระใหม่ๆก็ก็แก๊กโอ้
หยิบมาดูดิ หยิบมาดูดิ
ไว้กี่ตังค์เนี่ยเนี่ย
เออไม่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 
หยิบมาดูดิ
กี่ตังค์กี่ตังค์
ได้ขาย
เคนหยิบมาดูดิ
เก็บไว้ พวกชุดนี้ชุดเพิ่งไปทำตลับเพชรมา
อืม โอ้โห
ไม่ได้มีอะไรล่ะเอ้ยอันนี้
พี่อะ
เท่าไหร่อันนี้
พระเขาอย่าไปเอาอันนี้ของเขาแปดแสนห้า
อันนี้เท่าไหร่ โอ้โห
พอแก้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้นี้กี่ตังค์
พอแก้ว
โอ้โหอันนี้มันไปเลย
ปูบุญ
นี่อะไร
รวมตลาดมาสี่แสนห้า
มึงต้มตุ๋นมากเลย
ไม่ต้มตุ๋นหรอก ไม่ต้มตุ๋นเอาผมไม่ได้ขายด้วยฐานเนี้ยผมเก็บเอาไว้
ไปตาอะไร
แปดแสนห้าอ่ะผมซื้อมาไม่แพงหรอกแต่ผมจะเอาราคานี้
ห้าแสนแล้ว
ไม่เอาไม่ขาย
อืม
นี่อะไร
เอาสามแสนสอง
เงินล้านอะไรเงินล้าน
สามแสนก็บาท
เนี่ยเท่าไหร่
สองแสนก็บาทไม่แพง
ไม่แพง
อ่ะคืนตัว
พ่อทองสุก
นี่อะไร
แปดล้าน
อย่าบ้า
จริงจริง
วันหนังอะไรแปดล้านปะ
จริง
อย่าบ้าบ้าแล้วไอ้อ่านนี่สัตว์
อันโอกิ
เฮ้ยเท่าไหร่ทั้งหมดกูจะไปแล้วนะ
เออมา
กิ่งโคตรแพงนะ
ของพี่เริ่มพร้อมพี่โทนเขียนยาวเท่าพี่โทนอ่ะ
ไม่ยาว
เท่าไหร่เอาไม่ไม่รู้อ่ะพี่โทนเขียนเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะ
โอ้ยาวผมว่าตายเลยพี่
กู กูถามมึงอีกเลย
อืม
ตั้งแต่วันที่มึงรู้จักกูเนี่ย
อืม
ที่มึงมาหากูเนี่ย
อืม
ชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
ดีขึ้นหรือแย่ลง
ดีขึ้นเลย
และทุกวันนี้กูดูหน้ามึงหน่อยมากเลยสัส
โอ้พี่ เข้าเช็คแบบนี้ไม่หงอยก็เป็นลมแล้วเข้าเช็คเดือนนี้จะเป็นจะเป็นร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูพามันมาอยู่ใน ไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีเงินแต่ไม่เหนื่อยเท่านี้
ไอ้เหี้ยแต่มันอยู่ในแก๊งพลังใบนะ
อืม
แข่งพลังใบพลังใบ
ไอ้เหี้ยพลังใบนะใครเข้าแก๊งกูอะ
สองแสนแปด
เหนื่อยทุกคน
ฮะ
แต่รวยทุกคนจำไว้เลย
แพงไหมอ่ะ ไม่เอาตลับแล้วกันลดไปแสนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้มันเขียนมามันโดนราคา
ลดไปแสนห้า
มึงมึงซื้อขายเขาดีๆไอสัตว์เตะต่อดีๆไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวตบด้วยหนังสือ
เต็มหมดพี่ อืม กินตับกินตับอันนี้ไม่ขาย
อันนี้เท่าไหร่อัน
ไอ้บอยมึงเอาเก็บนี้ไป
อันนี้สามแสน กวนอูกวนอู
มีร้านอ่ะ
ไหนพี่ดันนะพี่พี่ดันสองแสน
มีซ่อมโมเนี่ย มีซ่อมปะ
ไม่มีซ้ำ
ชัวร์นะไม่แกะดูนะ
ชัวร์ไปโกหกพี่ทำไมล่ะ
ผมปุ้ยเท่าไหร่
ผมคุยสองแสน
พอลุงเท่าไหร่พอลุง
นะ พอลุงสามแสนนี่นี่
อ๋อไม่แพงใช้ได้นี่เอาดีๆดิปู่เอี่ยมแกะดูดิ
แชมป์
เออก็แกะดูก่อน
อืมเหมือนเติบ
เนี่ยปู่บุญเท่าไหร่สามแสนแล้วกัน
ไม่ได้ปูบุญ ของเก็บเอาไว้พี่มันเอาของผมอีก
นี่ตลับกี่กรัมวะเนี่ย
ลดให้เอาสองแสนแปดเน็ตๆเลย
ก็เมื่อกี้ตีสองแสนแปด
สองแสนเก้า
อ๋อวางไว้ก่อนเนี่ยเท่าไหร่
สามแสนห้า
เนี่ยนะ
ใช่โอ้โหซีนเดิมรุ่นแรก
แพงอะไรวะ นี่มันนั่งซีนกันหลังร้านหรอเนี่ย
พี่เชื่อไหมว่าที่ผมซื้อเงินสดเลยนะก็พี่ดูนะว่าผมขายเจ็ดแสนวันเนี้ย
โอ้
พระผมหมดแล้วเนี่ยผมเจอพี่เนี่ยจะไม่มีพระขายแล้วเนี่ย
ดีดิเนี่ย
ไม่ดีสิต้องเอาเงินสดทุกวัน
ที่โต๊ะเนี่ย พ่อกลวยนี่ของเท่าไหร่วะเนี่ยพ่อกลวย
ซื้อมาแสนเก้า
เนี่ย สุกๆเนี่ย
สามแสน
มันแพงอะไรวะอัน
แพงก็ตรงที่ผมเขียนเข้ามาไงพี่เอาเขียนมาพี่ก็รู้อยู่ก็โดนอยู่แล้ว
เนี่ยพ่อกลวยเนี่ยพ่อกลวย
สี่แสนห้าเอาสี่แสนห้าเหมือนกัน
ฮะ
สี่แสนห้ากรรมการตลับเพชร
นี่เชื่อไหมเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยซื้อไว้เหรียญหนึ่งอ่ะแสนสามพระเปล่า
เรียกอะไรวะเนี่ย
ใช่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
กี่ล้านอ่ะ
ตอนนี้พระเปล่าซื้อให้สามแสน
ทำไมถึงไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้มันต้อง
ล้านสาม
อยู่กับน้องทาเหรอเจ๊
เท่าไหร่นะ
อ่ะเก้าสิบหกอ่ะ
สี่แสนห้า
เฮ้ยอันนี้มันแพงไปเนี่ยเอาบางเบาหน่อยดิ
ไม่แพงตลับเท้ง
ห้าแสนแล้วกัน
เดี๋ยวดีเข้ากลุ่ม
ไม่ได้ไม่ได้หกแสนห้าเลยเอาหกสิบสองเต็มที่เลยสี่แสน
ห้าสิบห้าแล้วกันนะ
โอเค
ไม่ได้ห้าสิบห้าขาดทุน
ซื้อแบบกัดใจซื้อเลย
ผมขายได้เกิน
มันแพงอะไรวะอัน
โอ้ตายแล้ว
ห้าแสนห้าไปห้าแสนห้าไป
ไม่ได้ได้หกสิบสองจริงสามสิบห้า
เก้าแล้ว
มันแพงไป
สามสิบห้า ไม่แพงหรอก
แสนสองมันเป็นยังไง
เออดูดิ
แสนเก้า
ปูหลิวเท่าไหร่ปูหลิว
แปดหมื่นห้าตลับเพชรเก้าแสนทองแสนกว่าบาทเดี๋ยวพี่หยิบวนไปวน
เนี่ย
เล่นเท่าไหร่
มา
เล่นเล่นเล่นกลอยู่
อืม อืม
เท่าไหร่ยี่สิบห้าแล้วกันไป
ไม่ได้
เก่งยงว่าอะไรจะขายได้แพง
เออยี่เอาเต็มที่ยี่สิบเจ็ดพี่เบียดแล้ว
โค้ดนะพระแสนห้า
ไอ้แก้วคุณอะไร
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันสวยพี่เชื่อไปไปเขียน
เหี้ยอะไรเนี่ย
พระแสนห้าตลับหกหมื่นยี่สิบเอ็ด
เข้ามาจะมีที่ไหน โอ้โหพี่ไม่คิดดอกให้ผมเลยโอ้โห
ยี่สิบห้าแล้วกันไปเอา
ไม่ได้ยี่สิบหก
อะไรถามมันดิถามถามเลยพูดน้องๆเลย
ยี่สิบหก สามหมื่นห้า
มา โอ้มา
พูดถามเลย
สิบสองใบนะ
หมด ทิปใบ
สี่ห้าขวดอะซื้อมา
โอ้พี่อย่าทำร้ายผมเลยไม่เอาเน็ตเน็ตเลย
เดินหนึ่งแล้วกัน เนี่ย
ไอ้อ้วน
ฮะ
จบยังเนี่ย
นี่ไงรอมันอยู่เนี่ย
ก็รอพี่เดี๋ยวพี่ก็จึกจักจึกจักจึกจัก
มันมีชุดหนึ่งมันบอก
มึงหยิบมาดูดิไอ้สัตว์อีกชุดนึงอ่ะหยิบมาดูดิ
เออทีเดียว
ทีเดียวเลย
เออมา
มึงหยิบมาดูดิ
น่ะพอมันขายพี่โทนจบไปแล้วชุด
เหี้ย
ไม่ใช่ผมวางอีเลเคขานี่พี่คิดว่าพระย่อยเหรอเนี่ยนี่พระหลักหมดเลยเนี่ย
หนึ่งอ่ะ อ่ะไหนอ่ะ
หลักหมดเลย เนี่ยย่อยที่ไหนอะองค์สี่สามสี่แสนห้าแสนหมดอะ
เท่าไหร่
อันนี้เลขสวย
เลขอะไร
หนึ่งตองเก้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามแสนเก้า
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่าน
เอา
สี่หมื่น
แม่แสนก็บาท
เฮ้ย
ใหญ่ดิ
แสนเก้า
แต่กลมเป่าวเลขก็
เนี่ย
สองแสน
แพงอะไรวะชั่วโมงนี้ต้องอั๋นโอกิเท่านั้นอ่ะเท่าไหร่ห้าใบสู้อยู่แล้ว
ไม่ได้พี่ก็อย่าโหผมจะล่วงเอา
อ่ะ ทำไม
สิบใบนี่ผมก็จะเป็นลมแล้วพี่เชื่อไหมผมเขียนคนอื่นนะห้าใบหมดเลย
สิบห้าใบแล้วกัน
ผมไม่ไหวไหวก็ให้แล้วผม ผมจะหมุนไม่ทันจะตายตอนนี้สองแสน
นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ หืม
สองแสน ผมตำรวจ
การ์ดกล่องก็ไม่มีนะ
ใช่ผมตำรวจแทง
นะรู้หรอไงอย่าเล่นกูอย่างนี้
นี่เท่าไหร่
นะ เอาสองแสนแปด
เฮ้ย
เฮ้ยอ่าน
ผมซื้อพี่โทนสี่แสนน่ะ
เนี่ยนะ ไม่แพงนะ อะไรอีกมีอะไรอีกเนี่ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงปัทมันยันปัทมึนไงโอ้โถย่อยๆยังจะเอาอีกกระโถเออ
เออเนี่ยเท่าไหร่
หัวจะปวด
อะดี
นี่พวกนี้ย่อยๆจะเอาเหรอเก็บไว้ขายดิ
อะดี นี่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 พี่เอา มีลูกค้า
เออจะซื้อไว้เอา
ถ้ากูขายดีอย่างมึงเนี่ยกูสู้ตายเลยอ่ะ
อืมอ่ะไปจบถ่ายรูปอันเอามาทางนี้ต่อมีอะไรอีก
มาพี่ว่าน
มา
พี่ชายผมว่า
ไอ้นี่ปูดูเหรอ
ปูดู
แพ้ปะเนี่ย
แพ้ดิ
อย่างเงี้ยอะไร
สี่ห้าหมื่น
จริงวะ
จริง
กูไปเล่นนะมึงอย่าหลอกกูนะเว้ย เวลามึงมั่วกูเละเทะนะแต่ไปถ่ายรูปอายเขานะ
อันนี้เขาเรียกว่าสินอลังการตีพี่เบาๆเลยเอาห้าล้านแปดอะลดไปสองแสน
เนี่ยเท่าไหร่เอาสองหมื่น
ไม่ได้ซื้อกลับมาแพงขายลูกค้าไปอันละแปดเก้าหมื่นนุ่น
จริงเหรอวะ
จริง <coughs> ไม่มีอะไรแล้วนะมันก็ก็แก๊กแก๊กนี่ดูสองถาดนี้นี่ดูหลักๆนี่
ก็ก็แก๊กอย่างดี โอ้นี่พลังอ่ะกูขอแล้วกันนี่
มีอันเดียวเองนะเอาอันอื่นไปได้ไหม
ขอแล้วกูขอนี้
เอาเดินเอา
ไม่เอากูขอนี้
เอาอันอื่น
กูขอนี้กูใส่เกลือเลย
เดี๋ยวหล่นแตกเอามาใส่ถาดไว้ดิ
ไม่มีหรอก
อ่าไหนอะเสร็จยังอาจารย์อั๋นโอกิหูยเนี่ยพอลุกไปทางนู้นมาปุ๊บทางนี้ของใหม่มาอีกแล้ว โอ้โหแล้วจะซื้อกันหมดไหมเนี่ย
ยิ้มเหมือนกัน
ยืมทำไมต้องยืมจดลงไปเลยเดี๋ยวลืม
ไม่ลืมหรอกไอ้สัตว์ใส่ในนิ้วกูจะลืมเหี้ยอะไร
ลืมเดี๋ยวผมลืม
ไม่ลืมอ่ะมึงอัดคลิปไปด้วยอ่ะกูเอาแหวนไว้วงหนึ่ง
นี่ตะกรุดดอกนี้เท่าไหร่อัน
แสนกว่าบาท
ไม่แพงไม่แพง
กูอยากได้อันนี้นะแต่ว่าแพงเกิน
ไหนอันไหน
กูอยากซื้อสองล้านกว่า
โอ้โหสองล้านเจ็ดไงผมตีพี่สองล้านเจ็ดแพงตรงไหน
กูอยากซื้อสองล้านหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนไม่เอา ยอดนิดเดียวเอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาพี่แบบแบ่งๆเลยนะทีเดียวเลยนะเอาห้าล้านแปด
สามล้านห้า
ไม่ได้ซื้อห้าล้านห้าซื้อห้าล้านห้าจริง
เอจีบอกให้กูซื้อเท่านั้น
ไม่มีหรอกโอ้โหสินนิยม
เอจีบอกว่าอย่าซื้อเกินสามล้านห้ามันบอกกู
ก็อันนี้ยังพี่ยังซื้อสี่ล้านกว่าเลยอันเมื่อกี้เนี้ยอันเล็กอ่ะอันนั้นแปดล้านเห็นปะล่ะ
กูขายแดกหมดแล้วไอ้สัตว์เหลือได้คาถาตอนนี้
เนี่ยหนุมานนะ
เท่าไหร่ถ้าพี่โทนซื้อพี่ซื้อ
สามล้านห้า
เออเดี๋ยวให้พี่โทนลุยก่อน
แม่งแพงเกิน
ไม่แพงดาราพี่ก็จะคำว่าดารา
ไอ้เหี้ยมาขายกูขายไปสี่ปีที่แล้วกูขายไปล้านเจ็ดเองส่วนวันนี้เยอะๆเลย
เมื่อก่อนมันถูกพี่เดี๋ยวนี้มันแพง
กูมีแต่กระจายหมิงไงวะ
ไม่เหมือนกัน
โอ้โหไอ้สัตว์อยากโดนทีของตีนเลยสัตว์ไม่เหมือนกัน อนาคตนะมึงจำไว้นะเราจะต้องหาเงินจนกว่าของที่เรามองเห็นเนี่ยมัน แม่ง ไม่มีราคา
อาจจะขับเครื่องบินแล้วก็ได้
จริงสุดยอดเลย
ไลฟ์โค้ชชื่อดัง
นี่เด็กสร้างสร้างบ้านไอ้สัตว์
สร้างบ้าน
ที่สุดแล้วนี่กำลังปั้นอีกคนหนึ่งตัวนึง
อ๋อผมสร้างนี่สร้างสิน
นู่นไอ้สัตว์สร้างมาแล้วไม่เอาพวกพ้องด้วย
โอเคทุกคน อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อี พี นี้ก็โดนลุมครับเละเทะไปหมดเลยครับโดนลุมโอ้โหยี่สิบหนึ่งแล้ววันนี้หมื่นเติบนะครับโอเคครับทุกคนใครที่ชอบ คลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องอั๋นโอกิด้วยนะครับ อี พี หน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายหลังค้อนกระไหลทองมีหูหายาก
แบตจะหมดเฉย
เฮีย หลังก่อนเฮียราคาราคาเท่ามาขามเท่า มึงขายไปสามสี่คนมึงขายไปเท่าไหร่นะถามดิ
สามสิบกว่า
สี่สิบดิ
เออ
สามสิบกว่า
มันอัดมันอัดไว้หกสิบล้านอยู่เลย
อยู่ อยู่ที่ไหนอะรถไปแล้วสองคันเห็นไหมล่ะวันนี้
อยู่เลย
น้ำตาจะไหล
อยู่เลย เท่าไหร่ซื้อคืนเท่าไหร่
จิ๊บจิ๊บ
ซื้อคืน
ห้าสิบซื้อคืนตลอด
โอ้ยตัด